โอ้ ว่าแต่ได้แล้ว
อ๋อ ไม่ เอาไว้ทำไมโน่ นี่วันเกิดนายหนังแหละ ถึงไงวะ ที่ทำน้ำอัดลมให้นายหนัง
น้ำอัดลมเลยแล้ว น้ำโค้กเหรอ
ไม่ใช่ ทำเซอร์ไพรส์นั่น
ก็ว่าเซอร์ไพรส์
อ๋อ เซอร์ไพรส์ อ๋อ นี่ว่าไว้พ่นสีนะ
ถึงกันเลยเรา พ่นไงเรา
พ่นกับผง
ผงเหรอ
ผง
กาไอ้ก็เยอะ
กาของสีดำ มันนี่สีขาว
อ๋อ
อ๋อ ถึงว่าถ้าพ่นกับผงมันสวย มันจะละเอียดว่า
เออ
ทำอะไรคะคุณย่า
ปั่นเบ็ดค่ะ
นี่เป็นบ้านของแม่นะครับ เลี้ยงบอนสีกันแม่เราเลย นี่เป็นโต๊ะแต่ว่าเนี่ยนายหนัง วันนี้ทำส่งคนหลาน เก็บเพื่อว่าทันตอนเย็น นี่เป็นโต๊ะไม้เทียมนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเซอร์ไพรส์นายหนัง นี่คือของขวัญนายหนัง แต่ว่าวันที่ 15 ผมไม่ทัน ผมเลยมาย้อนหลังให้นายหนัง แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางแผนกับทีมงานที่โรงเรียน หรือก็ได้ ให้นายหนังมาเล่นอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้นายหนังนั้นอยู่ในห้องอัดอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแผนจะสำเร็จไหม ไปเลยครับ ฟังนายหนังร้องเพลงสักเพลงสองเพลงอะไรแบบนั้น ว่าจะไปทำสักคลิปได้ไหม
ได้ครับ
ออกไปเล่นข้างนอกด้วยนะ
โอ้
หน้าบ้าน
เดี๋ยวผมร้องให้ ร้องกับคีย์บอร์ด
เออ คีย์บอร์ดเนี่ย แต่เดี๋ยวเล่นข้างนอกได้ไหม
เดี๋ยว ได้
ได้ไหม
วันนี้ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยว
มาแป๊บเดียวเนี่ย เพลงของเพลงนี่ แม่นมัน
ไม่ เดี๋ยวคีย์บอร์ดเลย
จำได้ไหม อ๋อ ว่ามันหัวเดี๋ยว
ผมต้อง
วิ่งมา เลย วิ่งอยู่เลย
วิ่งเลย มาเทียบไป มาเทียบไป ไม่ได้
เก็บมาเหอะ
กะบอย กะบอยกับ นี่ทำไมไม่ร้องอีอ่ะ อีมันอยู่หลัง
เจ้าน้องชาย
นี่
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
กินอะไร แต่
นั่นนะ ครับ อะไรเอ่ย นี่น้องดำ
ก่อนเลยเหรอ
นัว จริงจับ จริงจับดิ
ผมอยู่บ้านไร่ปลายนาโอ้แฟนจะคิดถึงกันบ้าง ติดตามช่องนี้มีเบื้องหลัง น้องพี่และ FC ผู้ฟังช่องนี้เบื้องหลังหนังตะลุงน้องเดียวร้องสดสดถึงไม่งดงาม
จับอ่ะ
พี่น้อง
จับ
ที่ฟังของเกี่ยว
จับ
นักดนตรีก็ดีจริงเชียววันนี้ก็เกี่ยวไม่เปลี่ยวหัวใจ หนังกัน พันระดาเอาใครตั้งบนบ้าแล้วใครว่าไร ไม่รู้ว่ามันหรือว่าใครเพราะว่าความใหญ่มันเท่าข่าวกล่าวกัน
เฮ้ยอะเฮ้ย เฮ้ย
ให้โชคดีน้องพี่ทั้งหลายติดตามกันไว้ในช่องนี้เร็วพลัน ได้รู้ความเบื้องหลังสำคัญพี่น้องทุกท่านทุกภาคของไทย อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองนาอยู่ในแก้วตาอยู่ป่าอยู่ไพร ให้มีสัญญาณและทุกท่านแลได้นะอู้จากอีตายผมขอลาไปก่อน ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเบื้องหลังของหนังตะลุงน้องเดียวครับเฮ้ย สวัสดีครับ
เพลงก่อนจ้ะเพลงนู้นเพลงแบบเรื่องหมุนเท้ามันเดี๋ยวก็ทำจ้า
กันวันเช้าดำจ่า
ทำจ้าเลย
ร้องได้
ได้
สุขสันต์วันเฝ้ากับคนที่เฝ้า เปิดไมค์ไป ให้ ขอให้กับคนที่ มีความทุกข์ในวันเกิดนะครับ จะ Happy birthday to me to me
อาจารย์นะ
ฮะ
วันนี้ผมยนต์ รักเรียน
อ๋อวันเกิดไอ้ไร
นี่คือของผม
ไอ้ได้กับ
มาเลย
ไอ้ได้ของคน
ผมหลายได้ผมมัน นั่งนี่นั่งนี่
รับได้
นั่งก่อน นั่งก่อน นี่เอาถัง
ไอ้ไรครับขอบคุณมากครับไอ้ไร เจี๊ยบเลย
ละได้ ละเลย
ไอ้ไร
อ๋อตา
มาอะไร
ไม่รู้นั่น
ลิงอะไรก็เคยเลยไอ้ไร
แล้วที่มาผมไม่ตั้งใจตึงผมจะล้างวันนี้
อ๋อนี่ย้อนหลังวันเกิด
ย้อนวันเกิด นักมานะ
แล้วไม่แม่หายดูเลยเจี๊ยบ
เก้า ถึงแล้ว
ไม่เรียนดึงนะ
มาทำเลย
ฮะ
มาทำเลย
เดี๋ยวไปทำเดียว
เปิด
เลย
มาเลยมาเลยมาก่อน
ขออนุญาตครับ
เอาไม่เอา
ลากมาใต้ต้น
โอ้ ระเบิดลากรถ โอ้ นี่หมายเตือนนี่เว้ย ก็ขอบคุณมากครับนี่เป็นโตใช่ไหม
เป็นตัว
อันนี้ไปตั้มมาได้เลย
ตั้มไปแล้วผมตั้มไปสักตอนนั้นเลยแหละแต่ว่าไปแก้ไปกัดซี่เอาที่มัน
เห็นไม่ได้โครงหรอก
ไว้กำมาเลยนี่ก็ไม่ได้
นี่ผมแมวขึ้นหนังแล้วอ่ะเป็นลูก ก็เป็นแมวขึ้นหนังดีครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับผม
ผมสวัสดีครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับ สำหรับเป็นการคลิปนี้ถือว่าจะได้ประมควรขอบคุณครับ
ไปนั่งกัดนี่ว่าเดี๋ยวไป